มันจะมีห้าสัญญาณที่กำลังจะบอกว่าคุณนะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมหรือกำลังทำอะไรบางอย่างที่ยอดเยี่ยม ก็คือคุณไม่ใช่คนเดิมที่เป็นเมื่อหนึ่งปีก่อน แล้วคุณในวันนี้ก็จะเป็นตัวที่กำหนดอนาคตคุณในปีหน้าด้วยนะ คุณผ่านการล้มลุกคลุกคลาน แต่คุณไม่เคยยอมแพ้ ท้อแท้แค่ไหนก็ลุกขึ้นสู้ แล้วก็สู้อยู่อย่างนั้น มุ่งมั่น คุณมีเป้าหมายสามนะ คุณมีเป้าหมายของคุณแล้วใช่ไหมแล้วคุณก็พัฒนาเป้าหมายของคุณไปอีกพัฒนาไปอีกขั้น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 ไปเรื่อยๆ คือคุณเป็นคนพัฒนาตลอดเวลานั่นเองสี่นะ คุณมีกรอบความคิดเชิงบวก คือคุณพยายามมองโลกทุกอย่าง ให้มันแบบเป็นบวกอะคุณไม่ได้มานั่งคิดลบทับถมตัวเอง บีบคั้นตัวเองทำร้ายตัวเองด้อยค่าตัวเอง คุณพยายามโฟกัสแค่เรื่องบวกๆ อะไรที่ไม่ดีคุณก็กำจัดมันออกไป ถ้าคุณไม่เคยหยุดผลักดันตัวเองเลย คุณพร้อมที่จะผลักดันตัวเองออกมาจาก comfort zone ออกมาจากที่ที่คุณรู้สึกสบายดี แต่มันไม่ทำคุณพัฒนา คุณพร้อมจะผลักดันตัวเอง แม้จะเจอความเสี่ยงความกลัวแค่ไหน คุณพร้อมจะเรียนรู้ แล้วก็ให้ตัวเองได้ไปเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ นี่คือห้าข้อนะที่ คุณกำลังทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมอยู่